ตัวอย่างที่ 7 ค่ะ มีลูกบอลสีแดงที่เหมือนกันอยู่ 2 ลูก ลูกบอลสีเขียวที่เหมือนกันอยู่ 3 ลูก และลูกบอลสีฟ้าที่เหมือนกันอยู่ 4 ลูก ถ้าต้องการนำลูกบอลทั้งหมดมาจัดเรียงกันเป็นแถว จะมีวิธีจัดเรียงทั้งหมดกี่วิธีเมื่อ ข้อแรกนะคะ ลูกบอลที่มีสีเดียวกันอยู่ติดกัน 2 ลูกบอลที่อยู่ริมทั้งสองด้านมีสีเดียวกัน ก่อนอื่นนะนักเรียนจะต้องพิจารณาโจทย์ว่าโจทย์เขากำหนดอะไรมาให้บ้าง ข้อนี้นะคะมีสีแดงที่เหมือนกันอยู่ 2 ลูก นักเรียนจะสังเกตคำว่าสีแดงที่เหมือนกันนะคะ สีเขียวที่เหมือนกัน ใช่ไหมคะ3ลูกเหมือนกัน3ลูก และลูกบอลสีฟ้าที่เหมือนกันอยู่4ลูก นักเรียนจะสังเกตเห็นคำว่าเหมือนกัน นั่นหมายความว่าสิ่งของที่เราเอามาเรียงสับเปลี่ยนในครั้งนี้นะคะ มีสิ่งของที่ซ้ำกัน ดังนั้น นักเรียนเรียนมาก่อนหน้านี้แล้วเนาะว่า สูตรการเรียงสับเปลี่ยนสิ่งของที่ซ้ำกันหรือไม่แตกต่างกัน สูตรของเราคือ n fact ส่วนด้วย n 1 fact คูณ n 2 fact คูณ n 3 fact ไปเรื่อยๆจนถึง n k fact แล้วแต่ว่าในแต่ละโจทย์มีสิ่งของที่ซ้ำกันทั้งหมดกี่กลุ่มนะคะ ดังนั้นในโจทย์ข้อนี้แน่นอนมีสิ่งของที่ซ้ำกันอยู่ 3 กลุ่มก็คือลูกบอลสีแดง ดังนั้นเราจะให้ n1 นะคะแทนด้วยสีแดงนะคะ ก็คือแทนด้วยสีแดง ดังนั้นสมาชิกของ n1 มีเท่ากับ 2 ลูกนั่นเองใช่ไหมคะ ส่วนลูกบอลสีเขียวนะคะ เราแทนด้วยเดี๋ยวครูขอย้ายไปตรงนู้นนะคะ ลูกบอลสีเขียวแทนด้วย n2 ค่ะ ก็คือกลุ่มที่2นะคะ มีสมาชิกอยู่ 3 และลูกบอลสีฟ้า มีสมาชิกอยู่ 4 ก็คือแทนด้วย n3 นะคะ ดังนั้นเราอยากรู้สมาชิกทั้งหมดเราก็ n1 บวก n2 และ n3 ดังนั้น n นะคะ ก็คือสมาชิกทั้งหมดของเราก็จะมีค่าเท่ากับ2บวก3บวก4ก็มีค่าเท่ากับ 9 นั่นเอง นะคะ ตัวนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ แต่ตอนนี้นะคะนักเรียนดูวิธีการ เขามีเงื่อนไขค่ะนะคะ จะจัดทั้งหมดกี่วิธีเมื่อมีเงื่อนไขต่างๆนั้นนี้ แต่ถ้าไม่มีเงื่อนไขนักเรียนสามารถใช้โดยการเอามาแทนในสูตรได้เลยใช่ไหมคะ ถ้าเขาถามว่าลูกบอลทั้งหมดจัดได้มีความแตกต่างกันกี่วิธี นักเรียนก็สามารถตอบเป็น9 แฟกส่วนด้วย2แฟกคูณด้วย3แฟกคูณด้วย4แฟกได้เลย แต่ข้อนี้เขามีเงื่อนไข ดังนั้นเรามาดูทีละกรณีค่ะ กรณีที่1นะคะ ลูกบอลสีเดียวกันอยู่ติดกัน นักเรียนต้องพิจารณานะ ลูกบอลสีเดียวกันอยู่ติดกัน ดังนั้นครูให้เลยค่ะ ดังนั้นเราจะเห็นว่าเรามัดลูกบอลสีแดงอยู่ในก้อนเดียวกันนะคะ การติดกันเราควรจะมัด ต่อไปลูกบอลสีเขียวค่ะ มีอยู่3ลูกเนาะ ครูก็จะมัดรวมนะคะ ลูกบอลแต่ละลูกในแต่ละสีเนี่ยคือลูกบอลอันเดียวกันนะนักเรียนต้องพิจารณาดีๆนะคะ ต่อไปลูกบอลสีฟ้าค่ะ ครูก็มัดรวมกัน สีฟ้ามีอยู่4นะคะ 1 2 3 4 นี่นะคะครูก็มัดลูกบอลสีฟ้า ดังนั้นนักเรียนจะสังเกตว่าตำแหน่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีแค่3ตำแหน่งเท่านั้นนะคะ ใช่ไหมคะดังนั้นถ้าเราจะสับเปลี่ยนตำแหน่งทั้ง3ตำแหน่งเนี้ยมันก็คืออะไรนั่นเอง3แฟกใช่ไหมนักเรียนนะคะก็คือตัวนี้มันก็คือ3แฟกนั่นเองโอเคไหมคะแต่ทีนี้มาดูข้างในเรานะคะ ถ้าในกรณีก่อนหน้านี้ถ้ามันแตกต่างกันนักเรียนจะต้องสลับตัวข้างในด้วยแต่เผอิญว่าเป็นไงคะ ลูกบอล2ลูกที่เป็นสีแดงเนี่ยมันเหมือนกันดังนั้นไม่ว่านักเรียนจะสลับยังไงมันก็คือรูปแบบเดียวกันนะคะดังนั้นข้างในเราไม่ต้องไปสลับอะไรเลยแม้กระทั่งสีแดงสีเขียวแล้วก็สีฟ้าเราสลับตำแหน่งเพราะว่าเวลาเราสมัครสีแดงมันก็ต้องจับกลุ่มก้อนไปด้วยกันอยู่แล้วสลับตำแหน่งสีเขียวมันก็ต้องจับไปด้วยกันอยู่แล้วดังนั้นข้อนี้ตอบ3แฟกเพราะมี3สีนะคะก็ตอบ3คูณ2ก็มีค่าเท่ากับ6นั่นเองอันนี้คือข้อที่1นะคะต่อไปมาดูข้อที่2กัน ข้อที่2เขาบอกว่าลูกบอลที่อยู่ริมทั้ง2ด้านมีสีเดียวกันดังนั้นโจทย์ในลักษณะนี้นะคะเราเจอกันมาหลากหลายรูปแบบแล้วไม่ว่าจะเป็นการเรียงหนังสืออย่างที่เราเคยเจอมาเนาะดังนั้นในกรณีของโจทย์ข้อนี้นะคะลูกบอลที่อยู่ริมทั้ง2ด้านมีสีเดียวกันนักเรียนจะสังเกตว่าโจทย์ที่เขาให้มาเนี่ยมีลูกบอลทั้งหมดกี่สี3สีดังนั้นโอกาสที่จะเป็นไปได้คือเอาแต่ละสีมาวางริมดังนั้นข้อนี้จะแยกออกเป็น3กรณีนะคะแยกออกเป็น3กรณี ดังนั้นกรณีที่1กรณีที่1นะคะ กรณีที่1ครูก็ขอใช้เป็นลูกบอลสีแดงแต่ทั้งหมดอย่าลืมนะนักเรียนว่ามี9ลูกนะคะลูกบอลสีแดงอยู่ริม2ลูกนะคะเพราะมันต้องใช้2อันเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วอยู่ริมเป็นสีแดงนะคะดังนั้น วิธีการเรียงสับเปลี่ยนเหมือนกับที่เราเคยเรียนมาเลยค่ะมีทั้งหมด9เรามาดูงานแรกก่อนก็คืองานเอาสีแดงไว้ริมใช่ไหมคะมี2ก็ใช้2ไปหมดแล้วนักเรียนแต่2อันนี้มันคือวิธีเดียวนะคะไม่ว่านักเรียนจะสลับตัวนี้มาไว้ด้านหลังหรือเอาด้านหลังมาไว้ด้านหน้ามันก็คือรูปแบบเดียวกันเพราะมันเป็นลูกบอลที่สีเดียวกันและก็เหมือนกันดังนั้น ขั้นตอนนี้ในการสลับหัวเป็นสีแดงก็มีอยู่แค่1วิธี นะคะต่อไปเรามาดูตรงกลาง ตรงกลางเราต้องพิจารณาว่าลูกบอลทั้งหมดเนี่ยที่เขาให้มามีสีอะไรบ้างแต่ละสีมันซ้ำกันนั่นหมายความว่านักเรียนต้องพิจารณาว่าตัวตรงกลางจาก9ตัวทั้งเหลือที่เหลือใช้ไปแล้ว2ตรงกลางเหลือกี่ตัว เหลือกี่ลูกก็คือเป็นเท่าไหร่คะ7ลูกนะคะ7ลูกดังนั้น7ลูกนี้นักเรียนต้องแยกเลยค่ะ7ลูกนี้มีสีอะไรบ้างที่เหลือแน่นอนสีแดงเลือกไปหมดแล้วนะคะก็จะเหลือลูกสีเขียวค่ะ สีเขียวไม่ได้ใช้เลยเหลือ3นะคะแล้วก็เหลือสีฟ้าเหมือนกันค่ะสีฟ้าเหลือ4เพราะไม่ได้ใช้ดังนั้นนักเรียนจะสังเกตว่ากรณีนี้นะคะที่มีทั้งหมด7ลูกเนี่ยมันมีสิ่งของที่มันซ้ำกันดังนั้นกรณีที่ซ้ำกันแล้วเราจะเอามาเรียงสับเปลี่ยนเราจะไปใช้เป็น7 fac เหมือนเดิมไม่ได้นะคะนักเรียนเราก็ต้องใช้ว่าตัวนี้เป็น n1 ตัวที่มันซ้ำกันตัวนี้เป็น n2 นะคะสมาชิกทั้งหมดเราต้องดูแค่ตรงนี้นะคะเพราะเราจะแค่ตรงนี้สับเปลี่ยนกันดังนั้นข้อนี้ n คือเท่าไหร่คะ n ก็มีค่าเท่ากับ7นั่นเองดังนั้นข้อนี้เราอยากสับเปลี่ยน7ลูกนี้ก็จะกลายเป็น n fac ส่วน n 1 fac คูณกับ n 2 fac เราก็แทนค่าเข้าไปนะคะ n fac ของเราก็คือ7 fac ส่วนด้วย3 fac ส่วนด้วยคูณด้วย4 fac ก็ มีค่าประมาณนะคะข้อนี้เราก็กระจายนะคะนักเรียน ก็จะกลายเป็น7คูณ6คูณ5คูณ4 fac นะคะตัวนี้ครูก็3กระจายเป็น3คูณ2แล้วก็คูณ4 fac เนาะตัด3 2 6ตัดตรงนี้ก็เหลือเท่ากับเท่าไหร่คะ35วิธีอันนี้คือกรณีที่1นะคะกรณีที่ ใช้สีแดงในการอยู่ริมต่อไปกรณีที่2คล้ายๆกันนักเรียน กรณีที่2มันมีสีอะไรบ้างสีเขียวนะคะสีเขียวนักเรียนก็ทำเหมือนกันค่ะ3 4 5 6 7 8 9นะคะเราจะใช้สีเขียวนะคะ ดังนั้นพิจารณาเหมือนเดิมสีเขียว2สีนี้สลับที่กัน มันก็มีทั้งหมด1วิธีใช่ไหมคะ1วิธี1วิธีอ๋อนักเรียนครูลืมบอกไปว่าพอเอาทั้งหมดเนี่ยเราต้องเอากรณีทั้งหมด1วิธีนะคะมาคูณกับเท่าไหร่คะ35วิธีเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องเนาะมันมีอยู่2กรณีที่มันเป็นไปได้ก็คือขั้นตอนงานแรกก็คืออะไรคะ เรียงหัวท้ายเผอิญได้แค่1อะค่ะงานที่2คือเรียงตรงกลางคือ35แล้วก็35มาคูณเท่าไหร่คะคูณ1ก็มีค่าเท่ากับ35เหมือนเดิมนักเรียนมีค่าเท่ากับ35เหมือนเดิมนะคะข้อ2ก็เหมือนเดิมเนาะย้อนกลับไปนะคะ ตัวนี้ได้1เหมือนกันค่ะหลักการเดียวกันไม่ว่าสีเขียวจะสลับที่กี่ครั้งมันคือลูกเดียวกันดังนั้นตำแหน่งมันก็เป็นรูปแบบเดียวกันดังนั้นสิ่งที่เราสนใจคือตัวตรงกลางเหมือนเดิมค่ะตรงนี้มี7ลูกนะคะมี7ลูกแต่เราต้องมาพิจารณาว่าเอ๊ะ7ลูกนี้มันคืออะไรบ้างแน่นอนเราใช้สีเขียวไปแล้ว2แต่สีเขียวของเรามีทั้งหมด3ดังนั้นยังเหลือสีเขียวอยู่นะคะสีเขียวจาก3เลือกใช้2ก็เหลือ1มีสีอะไรอีกบ้างที่เหลืออ้าวมีสีแดงค่ะ สีแดงไม่ได้เลือกใช้เลยปกติสีแดงมีอยู่2ดังนั้นไม่ได้เลือกใช้เลยก็จะเหลือเท่าไหร่คะเหลือ2เช่นเดิมนะคะและสุดท้ายนะคะก็คือสีฟ้านะคะสีฟ้าของเรา มีอยู่ทั้งหมด4ลูกนะคะเราก็ไม่ได้เลือกใช้สีฟ้าเลยเนาะดังนั้นฟ้าก็เหลือเท่ากับ4ดังนั้นตัวนี้มีอยู่3กลุ่มนะคะก็คือ N1 N2 N3 มีสมาชิกที่ซ้ำกันนักเรียนแน่นอนก็ต้องใช้กรณีของ สูตร n fact ส่วน n 1 fact คูณ n 2 fact คูณ n 3 fact ไปเรื่อยๆ อย่าลืมนะคะ ตัวนี้ต้องมีค่าเท่ากับ 7 นักเรียนสังเกตว่าตัวที่เราหามาแต่ละตัวค่ะ ต้องบวกกันได้ 7 นักเรียนก็ใช้สูตรเดิมค่ะ ก็คือเดี๋ยวครูขอแทนค่าไปเลยนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวตอนนี้ของเรา n 1 n 2 n 3 แสดงว่าตัวข้างล่างมีอยู่ 3 ตัวเนาะ ก็จะกลายเป็น7 fact ส่วนด้วย1 fact คูณ2 fact คูณ4 fact นะคะ 7 ของเรากระจายไปถึง 4 ก็จะกลายเป็น 7 คูณ 6 คูณ 5 คูณ4 fact เช่นเดิมนะคะ ตัวนี้1 fact ก็คือ 1 2 fact ก็คือ 2 4 fact เราก็ตัดตัวข้างบนได้เลยค่ะ 2 ตัด 3 ตัวนี้ก็จะได้เท่ากับ เดี๋ยวนะคะ มีค่าเท่ากับ 7 3 21 คูณ 5 นะคะ มีค่าเท่ากับ 105 ดังนั้น 105 ตัวนี้เหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้เป็น งานที่2นะคะ การเรียง ดังนั้นงานทั้งหมดของเราเราก็คือเอางานแรกค่ะ คือ 1 วิธี ไปคูณกับงานที่ 2 แน่นอนคำตอบก็คือ 105 คูณ 1 คำตอบก็คือ 105 วิธีนั่นเองนะคะ อันนี้คือกรณีที่2เดี๋ยวครูขออนุญาตเอาขยับขึ้นไปนิดนึงนะคะนักเรียน กรณีที่ 2 ต่อไปมาดูกรณีที่ 3 กันนะคะ กรณีที่ 3 เหมือนเดิมค่ะ แน่นอนนักเรียนถ้านักเรียนเข้าใจกรณีที่ 1 2 2 แล้วกรณีที่ 3 ก็เหมือนเดิมนะคะ เหลือสีเดียวที่เรายังไม่ได้เรียงก็คือสีฟ้านะคะ ครูก็จะใช้สีฟ้า 2 3 4 5 6 7 5 6 7เดี๋ยวนะคะ 1 2 3 4 5 อ้าว 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะคะ 9 ปึ๊บนักเรียนก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้เราใช้สีฟ้านะคะ สีฟ้า แล้วเราก็ลองดูว่าการสลับที่ของสีฟ้าเนี่ยแน่นอนขั้นตอนเดิมค่ะ มันก็คือได้แค่1วิธีเช่นเดิมนะคะ อย่างเหตุผลที่ครูกล่าวไปเนาะ แล้วก็ดูข้างในเหมือนเดิมนักเรียนข้างในก็เหลือ7ลูกนะคะ แต่มาดูว่า7ลูกนี้มีสีอะไรบ้าง แน่นอนสีฟ้าเอาสีแดงก่อน สีแดงเรามีอยู่2เราใช้ไปหรือยังคะยังดังนั้นสีแดงเหลือเท่าเดิมค่ะก็คือ2พอสีแดงเหลือ2ต่อไปพิจารณาสีเขียวค่ะ สีเขียว ไม่ได้ใช้เพราะเราใช้สีฟ้าเนาะดังนั้นเขียวปกติมีอยู่3ดังนั้นเขียวตัวนี้ก็มี3ค่ะส่วนสุดท้ายคือสีฟ้าสีฟ้ามี4เราเลือกใช้2ใช่ไหมคะมันก็จะเหลืออยู่2ดังนั้นตัวนี้เราก็เป็น n1 ค่ะ n1 n2 แล้วก็ n3 ตัวนี้รวมเป็น7พอดีใช่ไหมคะ n เท่ากับ7เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนักเรียนนะคะดังนั้นครูขออนุญาต ขยายนะคะดังนั้นก็ใช้หลักการเดียวกันค่ะก็จะได้เท่ากับ 7 แฟกใช่ไหมคะส่วนด้วย2แฟกคูณ3แฟกคูณ2แฟกค่ะ7คูณ6คูณ5คูณ4คูณ3นักเรียนจะกระจายหรือนักเรียนหาผลลัพธ์มาก่อนก็ได้นะคะ2แฟกก็คือ2 3แฟกก็คือ3แฟกแล้วก็คูณด้วย2เพราะ2แฟกคือ2ตัดค่ะตัวนี้ตัดกันได้เนาะก็จะกลายเป็น7คูณ6คูณ5 7 6 42คูณด้วย5นะคะก็มีค่าเท่ากับ210วิธีดังนั้น210วิธีเราก็เอาไปคูณกับ1เหมือนเดิมค่ะนะคะคูณกับ1ตัวนี้เนาะก็เป็น210คูณ1ก็มีค่าเท่ากับ210วิธีดังนั้น ได้คำตอบแล้วนักเรียนการที่จะให้ลูกบอลทั้ง2ด้านมีสีเดียวกันนักเรียนก็3คำตอบนี่ค่ะ1 2 3มาบวกกันดังนั้นคำตอบคือ นักเรียนก็เอา35ค่ะมาบวกกับ105และก็มาบวกกับ210ซึ่งมันจะมีค่าเท่ากับ350วิธีนั่นเองนี่คือคำตอบของกรณีที่2นะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่8กันนักเรียน ตัวอย่างที่8เขาบอกว่าถ้าต้องการสร้างจำนวนเต็มนะคะถ้าต้องการสร้างจำนวนเต็ม6หลัก จากเลขโดด0 1 1 2 2 2มาจัดเรียงจะสร้างจำนวนเต็มที่มี6หลักได้ทั้งหมดกี่จำนวนเมื่อสังเกตว่ามันมีเงื่อนไขเพิ่มเติมขึ้นมาถ้าในกรณีที่เขาไม่มีเงื่อนไขเพิ่มเติมแล้วเขาจบแค่บรรทัดนี้นักเรียนก็สามารถใช้สูตรได้เลยใช่ไหมคะก็คือสูตรของเราสูตรเดิมก็คืออะไรคะ n fact ส่วน n 1 fact คูณ n 2 fact ไปเรื่อยๆจนถึง n k fact นั่นเองนักเรียนแล้วก็มาพิจารณาโจทย์ข้อนี้ ดูโจทย์นะคะ มี6หลักเห็นไหมคะใช้6หลักคือใช้หมดเนาะแต่เผอิญว่า จำนวนที่เขาให้มามีสมาชิกที่ซ้ำกันหรือตัวที่ซ้ำกันดังนั้นนักเรียนสามารถแยกออกเป็นกลุ่มได้เนาะกลุ่มแรกนะคะเราให้ a1 ก็คือแทนด้วยเลข0ค่ะมีค่าเท่ากับ1เพราะมีสมาชิกเป็น1ตัวนะคะส่วนต่อไปค่ะ n2 ค่ะ n2 ของครูแทนด้วยเลข1นะคะก็คือเป็นกลุ่มของเลข1มีสมาชิกอยู่2ตัวนับเป็น2ใช่ไหมคะนักเรียนก็นับได้2สุดท้ายค่ะมีกลุ่มที่3ก็คือแทนด้วยเลข2ค่ะก็คือกลุ่มที่ n3 นั่นเองก็มีสมาชิกอยู่3ตัวเพราะ2มี3ตัวแต่ n ทั้งหมดของเรานะคะ n ทั้งหมดของเรานักเรียนก็แน่นอนนักเรียนก็รู้อยู่แล้วมันมีสมาชิกทั้งหมด6ตัวเนาะหรือเอา1คูณ2 1บวก2บวก3ก็ได้คำตอบก็มีค่าเท่ากับ6ดังนั้นข้อนี้ n ของเรามีค่าเท่ากับ6นะคะมาดูเงื่อนไขข้อที่1นักเรียน เขาบอกว่าจำนวนที่สร้างอยู่ระหว่าง 100,000 จนถึง 200,000 ดังนั้นนักเรียนสังเกตนะตัวเลขทั้ง 6 ตัวเลขเวลาเรามาสร้างเนี่ยนะคะเราจะต้องมาสร้างเป็น 6 หลักซึ่ง 6 หลักของเราแน่นอนเลยค่ะมันก็คือ 100,000 นั่นเองหลักแสนใช่ไหมคะดังนั้นการที่นักเรียนจะสร้างจำนวนที่อยู่ระหว่าง 100,000 นะคะก็คือตั้งแต่ 100,000 ขึ้นไป แต่ไม่ถึง 200,000 คำว่าระหว่างคืออยู่ในช่วงนี้นะคะ 100,000 ถึง 200,000 แต่ไม่ถึง 200,000 นะคะดังนั้นเวลานักเรียนสร้างนักเรียนก็ทำเหมือนเดิมค่ะมีตำแหน่งนะคะเวลานักเรียนทำนักเรียนสังเกตนะเวลาครูทำให้ดูเนี่ยครูจะเขียนเป็นตำแหน่งไว้ให้นักเรียนสังเกตครูจะใช้เป็นวงกลมหรือบางคนอาจจะใช้ขีดก็ได้นะคะจำนวนที่สร้างอยู่ระหว่าง 100,000 ดังนั้นหลักที่สำคัญเวลานักเรียนสร้างเป็นอันดับแรกคือหลักแสนตัวแรกนะคะตัวแรกของเราจะต้องเป็นเลขอะไรเท่านั้นเป็นเลข0ได้ไหมไม่ได้เป็นเลข2ได้ไหมไม่ได้เพราะถ้า2ปุ๊บมันจะเกิน 200,000 นะคะดังนั้นตัวนี้ใช้ได้แค่ตัวเดียวคือเลขอะไรคะเลข1เท่านั้น ดังนั้นนักเรียนก็วางเลข1ตัวนี้ไว้เลย เห็นไหมคะวางเลข1ตัวนี้ได้เลยดังนั้นนักเรียนหลักนี้นะคะวางเลข1ก็ได้แค่1ตัวเท่านั้นใช่ไหมคะเพราะว่าไม่ว่านักเรียนจะเลือก1ตัวไหนใน2ตัวนี้มันก็คือตัวเดียวกันดังนั้นตรงนี้มันก็แค่ได้กี่วิธีคะ1วิธี1วิธีโอเคไหมคะต่อไปหน้าที่ของเราคือ สมาชิกตัวที่เหลือค่ะตัวที่เหลือ6หลักตัวนี้เหลืออะไรคะเหลือ5หลักเราก็มาพิจารณาดูว่า5หลักเนี่ยมันเหลือตัวเลขอะไรบ้างนักเรียนก็ไล่ไปเลยค่ะเลข0ใช่ไหมคะเหลือเลข0ก็คือของเราคือ n1 เนาะเลข0ไม่ได้ใช้ใช่ไหมคะเลข0จะไปวางไหนก็ได้เวลานักเรียนสร้างมันก็เกิน 100,000 อยู่แล้วเพราะเราตัวแรกเป็น 100,000 ดังนั้นตัวนี้0เหลือ1ใช่ไหมคะต่อไปเลข1ค่ะเลข1คือ n2 เราใช้ไป1ตัวแล้วดังนั้นตัวนี้เหลือ1เพราะมันมีอยู่2ตัวต่อไปคือ เลข2ค่ะเลข2เรายังไม่ได้ใช้เลยนักเรียนจาก3ตัวนะคะตัวนี้เป็น n3 เนาะก็จะเหลือเท่าเดิมค่ะคือ3ตัวดังนั้นนักเรียนสังเกตว่าตัวนี้มันจะบวกกันเป็น5พอดีนะคะแสดงว่านักเรียนทำถูกดังนั้นนักเรียนก็วิธีการตอนนี้คือตัวนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะคะตรงนี้บอกได้เลยว่าแค่มี1วิธีดังนั้นตอนนี้เรามาเรียงสับเปลี่ยนถ้าตัวนี้มันเหมือนกันครั้งแรกที่เราเรียนเราจะตอบเลยว่า5แฟกแต่เผอิญว่ามันมีตัวซ้ำกันดังนั้นสูตรของเราก็คืออะไรคะ ก็คือ n fact ก็คือใช้สูตรนี้เลยนักเรียนนักเรียนก็แทนค่าลงไปเลยค่ะก็จะกลายเป็น n ของเราคือ5ใช่ไหมคะ5 fac ส่วน1 fac ก็คือเอาตัวนี้นะคะมาคูณเลยเนาะ1 fac คูณด้วย1 fac ค่ะคูณด้วย3 fac ก็จะกลายเป็น5คูณ4เรากระจายไปถึง3 fac นะคะ1 1 1 fac คูณ1 fac ก็เป็น1เนาะก็เป็น3 fac ตัดตัดก็ได้เท่ากับ 20 วิธี โอเคไหมคะนักเรียน ข้อนี้ตอบ 20 วิธีจบแล้วค่ะ เราบอกว่าอ้าวครูใส่ตรงนี้ไม่ได้เหรอ 2 ไม่ได้ อย่างที่เราบอกถ้าใส่ 2 ปุ๊บมันจะไม่ใช่จำนวนที่อยู่ระหว่าง 100,000 ถึง 200,000 นะคะ ข้อนี้ตอบ 20 วิธีจบแล้วนักเรียนนะคะ ต่อไปมาดูกรณีที่2ลืมบอกไปว่าครูจะให้นักเรียนทำกรณีที่ 3 เองนะคะกรณีที่ 2 ค่ะ จำนวนที่สร้างนะคะมีมากกว่า 200,000 ดังนั้นหลักการเหมือนเดิมนักเรียนสร้างตัวเลขเหมือนเดิมค่ะ สร้างตำแหน่งเดี๋ยวครูใช้วิธีการขีดก็ได้เรียน 1 2 3 4 5 6 อย่างนี้นะคะ ในการสร้างนะคะจำนวนที่มากกว่า 200,000 ดังนั้นหลักที่สำคัญของเราคือหลักนี้นักเรียน คือหลักแสนค่ะ ตัวนี้จะต้องเป็นเลข 2 เท่านั้น ถ้านักเรียนใช้เลข 0 เลข 1 ไม่ได้ ดังนั้นตัวนี้ต้องเป็นเลข 2 เท่านั้นค่ะ ดังนั้นเลข 2 เท่านั้นแสดงว่ามีแค่ 1 วิธีเท่านั้นนักเรียน1 วิธีอ๋อครูลืมบอกไปแล้วโทษทีนักเรียน พอนักเรียนได้ 20 ใช่ไหมคะ นักเรียนก็เอามาคูณกับ 1 ซึ่ง 20 คูณ 1 มันก็มีค่าเท่ากับ 20 อยู่ดีเนาะนะคะ เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่อง เหมือนกันค่ะ ตัวนี้ใส่เฉพาะได้เลข 2 ดังนั้นเลข 2 ของเราไม่ว่านักเรียนจะเลือกมาใส่ตัวไหนก็แล้วแต่จาก 3 ตัว ข้อนี้มันก็คือ 1 วิธีเท่านั้นใช่ไหมคะ จากนั้นทำเหมือนเดิมกับกรณีที่ 1 เลยค่ะ ก็มาพิจารณาเอา 5 หลักค่ะ 5 หลักเราดูซิ เราใช้เลข 2 ไป 1 ตัวแล้วมันจะเหลือเลขอะไรบ้างมาดูเลข 0 ค่ะ เลข 0 คือ n 1 นะคะของเราไม่ได้ใช้ก็เหลือ 1 มี 1 เหลือ 1 ใช่ไหมคะ ต่อไปเลข 1 เราใช้เท่าไหร่ละ เรายังไม่ใช้เหมือนเดิม เลข 1 มี 2 ก็เหลือ 2 นะคะ แต่มาดูเลข 2 ของเราค่ะ เลข 2 ของเรามี 3 แต่เราใช้ไปแล้ว 1 ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 2 ก็จะรวมเป็น 5 พอดี ใช้สูตรเหมือนเดิมนักเรียนนะคะ 5 แฟกเพราะมี 5 หลักทั้งหมดเนาะ คูณด้วย 1 แฟกคูณด้วย 2 แฟกส่วนด้วยคูณตัวล่างนะคะ ก็เป็น 5 คูณ 4 คูณ 3 คูณ 2 แฟกนะคะ ตัวนี้ 1 แฟกก็คือ 1 นั่นแหละนะคะ ไม่เขียนก็ได้ 2 แฟกก็คือ 2 เราจะมาตัดตัวข้างหลัง 2 แฟกนะคะ 2 ตัด 4 เนาะ เป็น 2 5 2 10 คูณ 3 เป็น 30 นะคะ 30 หรือบางคนว่าเอา 30 ตรงนี้ 1 วิธี 30 คูณ 30 ก็มีค่าเท่ากับ 30 ดังนั้นครูขอตอบ 30 วิธีเลยนะคะ นี่คือกรณีที่ 2 ต่อไปมาดูกรณีที่ 3 นักเรียน กรณีที่ 3 เขาบอกว่าจำนวนที่สร้างมีค่ามากกว่า 100,000 และเป็นจำนวนคู่ นักเรียนเขียนเหมือนเดิมค่ะ 100,000 อ้าว 100,000 1 2 3 4 5 6 มี 6 หลัก มากกว่า 100,000 นักเรียน ดังนั้นหลักที่หนูต้องพิจารณาคือหลักนี้ จะมากกว่า 100,000 ได้ ตัวเลขที่เรามาสร้างก็คือมีตั้งแต่ 0 จนถึง 2 ใช่ไหมคะ 0 1 2 ดังนั้นตัวเลขนี้นะคะ มันมีเลข เติมอะไรไม่ได้ตัวเดียวคะ เติมไม่ได้คือเลข 0 ดังนั้นตัวที่เติมได้คือเลข 1 กับ 2 แล้วมีเงื่อนไขอีกว่าต้องเป็นจำนวนคู่ใช่ไหมคะจำนวนคู่ของเราคือเลขอะไรอ่ะ มันถึงจะลงท้ายแล้วทำให้เกิดจำนวนคู่มีอยู่ 2 ตัวค่ะ คือ 0 กับอะไรคะ 0 กับ 2 อ้าว แล้วเวลาเราทำนักเรียนก็สังเกตตัวตรงกลาง ตัวตรงกลางเหลืออยู่แค่เท่าไหร่คะ 4 ตัว ใช่ไหมคะ ตอนนี้เราไปสนใจที่หลัก แรกกับหลักสุดท้ายก่อน ดังนั้นนักเรียนสังเกตเราจะแยกเป็นกี่กรณี นักเรียนครูจะให้นักเรียนไปทำต่อนะคะ กรณีที่1กรณีที่1ครูให้ขึ้นต้น เอาครูขอเป็นหลักแสนเนาะใช้คำว่าหลักแสนนะคะ หลักแสนคือเลข1หลักแสนเราใช้เลข1ใช้เลข1นะคะ แต่พอใช้หลักแสนเลข1ครูขอใช้หลัก10เนาะตัวสุดท้ายค่ะเราเรียกว่าหลักหน่วยโทษทีนักเรียนหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยครูจะถ้าใช้แสนหลักหนึ่งอาจจะเลือกหลักหน่วยเป็น0ก็ได้โอเคไหมคะกรณีที่1หรือกรณีที่2กรณีที่2หลักแสนใช้เป็นเลข1เหมือนเดิม แต่หลักหน่วยครูเลือกเป็นเลข2มันก็ยังทำให้ตัวเนี้ยมันมากกว่า100,000แล้วก็ยังเป็นเลขคู่คือใช้1กับ2ต่อไปนักเรียนสามารถเลือกกรณีอื่นๆได้อีกคือกรณีที่3คือใช้หลักแสนเลข1เราใช้ไปหมดละกรณี1กับกรณี2เราเลือกใช้กรณีที่3เป็นหลักแสนก็คือเป็นเลข2แต่มาเลือกคู่กับหลักหน่วยคือเลข0เห็นไหมคะมันจะเป็น200,000ลงท้ายด้วยเลข0นะคะและกรณีที่4คือใช้หลักแสนตัวเดิมค่ะคือ2แต่ไปเลือกใช้หลักหน่วยก็คือ2เช่นเดิมใช่ไหมคะเพราะอะไรเพราะ2มันมีตั้งหลายตัวมันสามารถเลือกใช้ได้ตั้งเกิน2อยู่แล้วใช่ไหมคะอ่ะโอเคดังนั้นข้อนี้นักเรียนเราจะมีทั้งหมด4กรณีด้วยกันแต่ละกรณีนักเรียนก็ทำคล้ายๆกับกรณี1 2แล้วหาคำตอบมาแต่ละกรณีว่าได้เท่าไหร่โอเคไหมคะพอได้กรณี1 2 3 4แล้วก็1กรณีที่1บวกกรณีที่2บวกกรณีที่3และบวกกรณีที่4ก็จะได้คำตอบดังนั้นข้อนี้นะคะครูให้นักเรียนไปทำต่อ แล้วส่งใน Google Classroom นะคะนักเรียนดังนั้นวันนี้นะคะตัวอย่างที่7และตัวอย่างที่8เป็นตัวอย่างในลักษณะที่การหาวิธีเรียงสับเปลี่ยนของสิ่งของที่มี ที่ไม่แตกต่างกันแต่มันจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมก็ให้นักเรียนพิจารณานะคะอ่ะโอเค นะคะตัวอย่างที่7และ8ก็จบลงไปนักเรียนอย่าลืมส่งงานใน Google Classroom นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ